วันนี้นะครับก็มาตู้พี่แจ็คสีลงเมืองนะครับ มีพี่จ่าพี่แจ็คพี่เนมนะครับ อยู่นี่ เดี๋ยวผมจะมาเช่าพระนะครับ ว่ามีอะไรแบ่งหรือเปล่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูจะได้เสียอะไรกันเปล่าเดินมาเลย สวัสดีครับพี่เนมพี่จ่าสวัสดีครับ
พี่บอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียหลับอีกแล้วเหรอ
ใช่
หลับอีกแล้วโอ้โหอย่าเพิ่งกวนเลย มีอะไรแบ่งไหม
มีพี่เอาเลยเดียว
โอ้เยอะไปหมดเลยจะเอาอะไรอ่ะ
ครับ
ผมเห็นพายกระซิบอ่ะแวบๆอ่ะ
เห็นแวบๆใช่ไหม
มีกี่องค์
มีกี่องค์มีองค์เดียวพี่
โอ้สายซุ่ม
มีองค์เดียว
เจอพี่จ่าทีไรต้องซื้อนะปกติเขาเรียกว่าเคมีตรงกัน
เคมีตรงกันนะ
ใช่ซื้อตลอดเลย อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
เอาพี่ 23,000แล้วกัน
23,000
ครับ
ราคานี้เน็ตแล้วเหรอ
ฮะ
ราคานี้เน็ตแล้วเหรอ
อันนี้แบ่งปันแล้วนะพี่ราคานี้
โอ้โหพี่สวยจริงเดิมๆเลยหูเล็กนิยมเนาะ
หูเล็กตาขีด
นี่หูเล็กตาขีดด้วยสายกง
เดิมเดิม
23ไม่ไหวพี่
ครับผม
15ได้ไหม
15
15,000ผมไปได้นิดเดียว
จริงวะ
จริงไปได้นิดเดียว
จริงเหรอพี่บอย
จริงไม่ได้เยอะหรอกค่าน้ำมัน
17ได้ไหม
แต่ว่าได้สวยจริงเจ็ดไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวเอา16แล้วกันผมซื้อดีสุดแล้ว
โอเคพี่แบ่งไป
16เนาะ
ครับ
อันนี้ขอโอนนะครับเดี๋ยวผมจบคลิปโอนให้เลย
ได้ครับพี่บอย
ขอบคุณพี่จ๋าด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เนมครับ
ครับ
ไม่สรุปว่าเฮียไม่ตื่นเลย
กินเพิ่งกินกาแฟเสร็จ
เดี๋ยว เฮียพี่แจ็คไม่ตื่นเลยวะทางนี้พี่สวัสดีครับพี่โอ้โหวันนี้มาเช่าพาพี่จ่าผมทักทายพี่ก่อนไม่นอนมาสงสัยไม่ได้หลับไม่นอนมันจะทำอะไรมาไม่รู้โอเคครับหวานเจี๊ยบครับหลับต่ออีกดูโอเคพี่อันนี้โอนให้
ครับครับ
อาชีพ